สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำไรหยกนะคะ จากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็ปีที่แล้วมาไหว้ครูค่ะ เรียนจัดกระดูกไปค่ะ ก็ยังไม่ค่อยแม่น แต่นี้คือชอบตัวเลขอยู่แล้ว ก็เลยมาเดือนที่แล้วเรียนรหัสชีวิต ก็แค่10กว่าคน เราก็จะสนิทสนมกันนิดนึง เพราะมันแค่2แถว <laughs> รอบนี้เยอะมากในบรรดาที่เห็นมาเรียนกันนะคะ ก็อยากจะฝากบอกว่า ถ้าทุกคนอย่างที่พี่ก็พูดฝึกทุกๆวันอย่างน้อยวันละ1คน จากคนใกล้ตัวเราคนในบ้าน จะญาติพี่น้องก็ได้ เพื่อนกันนี้ก็ได้สลับจริงๆสลับกันคิดก็จะดูว่าจะได้ฝึกตัวเราเองค่ะว่าเพื่อนแต่ละคนตัวเลขจะไม่เหมือนกัน ทุกๆศาสตร์ทุกๆศาสตร์ตัวเลขเหมือนกันแต่หมายถึงว่าโหราศาสตร์ อันนี้ก็จะต่างกับหมอดูเมื่อเช้าพี่คนไหนพูดไม่รู้หนูบอกว่าไม่ใช่นะคะ ตัวนี้รหัสชีวิตไม่ใช่หมอดูนะคะ ต่างกันอย่างที่อาจารย์บอกค่ะ ก็มีท่านใดสงสัยก็ สอบถามได้ค่ะ ในไลน์มีเบอร์โทรนะคะ inbox ได้เลย เจอกันเมื่อวันไหว้ครูแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาค่ะ
มาโปรตุ้ยขยับมาหน่อยโปรตุ้ยน่าจะไม่มีใครแล้วนะเวลามันเลยไปนิดหน่อย
ครับก็กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็ กราบสวัสดีแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ รหัสชีวิตเนี่ยทุกคนมาเรียนรุ่นนี้เนี่ยมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับมีพัดลมด้วยรุ่นปอตุ้ยนี่70คน นั่งกับพื้น
นั่งกับพื้น
นั่งกับพื้นใต้กอไผ่บ้างเพราะว่าอยู่นี่ร้อนมากเลย ไปนั่งใต้กอไผ่กันนะครับแดดไปทางไหนก็ ไอ้อะไรย้ายไปตามร่มย้ายไปตามร่ม
ใช่ใช่
นะครับรุ่นโปตุ้ยนี่ <coughs> โปตุ้ยก็จะได้นั่งนู่นแหละครับใกล้ทางออกฮะหลังสุดนั่นน่ะ
มาช้า
<coughs> ข้างหน้านี่ เขาเรียกเด็กเนิร์ดเหรอ
เด็กเกรียน
พวกนั้นแบบโอ้โหตั้งใจจดกัน
เด็กเรียน
เสร็จแล้วโปตุ้ยอยู่ท้ายสุด
เด็กหลังห้อง หนังสือก็ไม่มี
หนังสือก็ไม่มี นะครับ จดเสร็จก็คล้ายๆของหยกก็คือสมุดจดก็เขาก็จะยืมไปแล้วก็
อันนี้เอาไปเลยค่ะ
หายไปเลยหายไปเลย
เดี๋ยวต้องมาจดใหม่
เสร็จแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งจะใช้จดอยู่ประมาณ3เล่ม เพราะว่าไอ้ที่ยืมไปมันไม่ส่งคืน แล้วก็พอเลิกเรียนเสร็จก็มา เดินค้นหาว่าที่เขาวางไว้ตรงไหน แล้วก็เอาไปรวบรวมเรียบเรียงเองอย่างเงี้ยครับ <coughs> ทีนี้ รหัสชีวิตเนี่ยใครที่มองเห็นตัวเองแล้วบ้างที่เรียนมาเนี่ย นะครับนั่นคือสำเร็จแล้ว นะครับรหัสชีวิตจะต้องมองหาตัวเองให้เจอก่อน แล้วก็รู้ว่าหนทางเราจะไปทางไหนแก้ไขตัวเราอย่างไรนั่นเราเจอแล้ว นั่นหมายถึงว่าเราสำเร็จแล้วเราสามารถ ต่อไปก็เอาไปดูให้กับครอบครัวของเรา จากครอบครัวเสร็จแล้วก็ไปดูให้เพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องของเรา เพราะว่าเราจะรู้นิสัยเขา นะครับ ผ่าน3ขั้นตอนนี้ไปเราถึงไปดูให้กับคนอื่น ทีนี้เราก็จะเป็นนักถอดรหัสที่ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ต้องมี68ก็คือเรื่องของการเก็บอารมณ์ให้อยู่ เพราะว่าบางทีเราจะเจอการ ซักถามเหมือนกับ เมื่อไม่กี่วันนี้ที่มาเนี่ยนะครับ แกก็จะซักถามซักถาม แกจะเหมือนบีบบังคับให้เราพูดว่า ให้คำตอบให้เดี๋ยวนี้อย่างนี้ครับ เหมือนกับว่าคนนี้คือ คนนี้มีลูก มีผู้ชายมา2คนมาติดพันคนหนึ่งอายุมากเปย์เงินอยากได้อะไรให้หมด อีกคนนึงก็ไม่ต้องพูดแล้วเนาะเหมือนวัยรุ่นเหมือนกัน คนไหนจะเป็นเนื้อคู่อะไรไปอย่างนี้ เรา ต้องหาทางออกปฏิเสธเขาอย่างเดียว นะครับ ว่ามันผิดจรรยาบรรณเราพูดไม่ได้ มันจะพูดไม่ได้ได้อย่างไรอะไรต่างๆเขาก็จะไล่มานะครับเราต้องหาทางออกให้ได้ เราเจอ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเก็บอารมณ์ของตัวเราไว้ให้ดีนะครับ เราเหมือนกับเป็นที่พึ่งของเขา เราต้อง ทำตัวให้เป็นที่พึ่งของเขาได้ ต้อง เค้นหาคำพูดที่เป็นให้ได้นะครับ ถ้าดูตัวเองออกตอนไหนถ้าใครยังดูไม่ออกก็กลับไปดูที่บ้านเลยเป็นการบ้านเลยครับ ค้นหาตัวเองให้เจอ จะเจอทางออกแล้วก็เจอหนทางความสว่าง นะครับ ขอบคุณมากทุกคน วันนี้ผมรู้สึกอบอุ่นมากเลยครับ ขอบคุณครับ
พักก็ปิดเปิดใหม่นะ